สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องตี๋น้อยแล้วกันนะครับผมก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับมาวันนี้อยู่กันกับเกม Captains Bounty นะครับหรือว่าราชาโจรสลัดของเรานั่นเองนะครับก็หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับกับเกมนี้เนาะ ไปวันนี้ทุน 11,000 แล้วกันครับเบิ่มๆไปเลยแล้วกันเนาะก็ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไปมาปรับไม้เลย ใส่สุดเหมือนเดิม จาก400แล้วก่อนแล้วกันนะ อ่าฮะไปออโต้จัดไป เรื่อยๆครับผม มา ได้หรือเปล่า Captains Bounty โอ้ย บอกเลยถ้าเกมนี้ได้ไหลนะ มีลุ้นนะครับ ยังไง เอลงสวยนะคูณ3โอ้ย ยังไง ยังไงสิ วายติดก็ยังไม่ได้โอ้โหส่งไม่ดีแล้วเอลงต่อโอเคดอกนี้ 1,700 วายติด คิวมา คิวมาโอเคคูณ5ยาวๆไป กลับขึ้นมาที่ประมาณ 9,000 นะแล้วก็ลงไปอีกแล้ว ยังไงสิ5 รอบ อุ้ย เขี่ยช่องโล่งๆแบบนี้อุ้ยคิวดอกนี้ 2,000 ครับ โอ้โห อ่ะไปต่อครับก็ขาดทุนไปนะทุกคน โดนไปก่อน30 รอบแรก อ่ะยังไง เฮ้ย โอ้โห ดีดน้อยกลับขึ้นมาหน่อย 3,000 ว่ะ เอาดิหูหน้ายาวๆไป โอ้โหไหลยาวๆก็ไม่ได้ เหลือเชื่อ อี เรียบร้อยไหม เคลงสวย มาดิ ไม่ดีเลยวะทุกคน โอ้โห Captains Bounty อุ้ยดอกนี้ 2,000 นะ เอไปต่อ เคว่าไง เค โอ้โห 480 เองวะ อุ้ย คิวได้อยู่อีก 2,000 ครับ ดีดแล้ว มาอีก 2,000 เค โอ้โห 7,500 เอาดิ มาอีก 1,000 บอกแล้วอย่าให้ได้ไหล อย่าให้ได้ไหลคูณ5รัวๆไปคิวไปต่อ มาดิ โอ้โห บอกแล้วทุกคนอย่าให้ได้ไหลครับ อีเค โอ้โห 16,780 บาทแล้วกำไรเลยทันที โอ้โห แบบนี้สวยงามจัดๆ อ่ะ ไป ขออนุญาตกดต่อเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้ มาดีแล้ว มาดีแล้ว เดี๋ยวฟรีนะ ฟรียังไม่เข้านะ ยังไง มา อุ้ย อุ้ย ฟรีว่าไง ฟรีไม่มาว่ะ อ่ะ สวย เอ โอ้โห มาอีก 5,000 ครับผม โอ้โห ไปดีกว่าทุกคน มา อ่ะ ยังไง โอเคทุกคน กำไร 10,000 <laughs> ไปดีกว่า โอ้โห ตอนแรกเกือบหมดแล้ว ใจเสียแล้วตอนแรก โอเคครับผม ยังไงฝากเพื่อน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็กลุ่ม Telegram ของเรานะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไปกดเข้ากันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ